ไม่ได้พักเลยแหละ แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าไม่เหนื่อยเลย แล้วก็แบบว่าคิดถึงพวกคุณนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆ ช่วงนี้ไม่ได้มาไลฟ์เลยเพราะว่าทำงานเยอะ
เมืองมูล
คิดถึงนะ ขอบคุณคุณป๊อปนะคะ ทานข้าวกันหรือยัง อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้หนูรอเพื่อนมาค่ะ รอเพื่อนมาก่อนตอนนี้มารอเพื่อนแล้ว เราต้องมาก่อนเพราะว่าเราต้องไปก่อน <laughs> ผมจะไปปริ้นโปสเตอร์ครับ
เมืองมูลน่าจะเป็นป้าเปรี้ยวนะต้นมา
Miss you your smile สวัสดีค่ะคุณนิวิน หนูเห็นในกลุ่มคุณนิวินกำลังประสบอุทกภัยเหรอคะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังคะ อุ้ยยังส่งดอกไม้มาให้หนูอีก ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ เป็นไงบ้างคะ ทำไมขาจุ่มน้ำแบบนั้น exclusive กับธรรมชาติจังเลย ในบ้านเท่าเขาแล้ว จริงเหรอคะ คุณนิวินอยู่จังหวัดอะไรคะ ช่วยกันส่งกำลังใจให้คุณนิวินด้วยนะคะ มีของขวัญมาให้เพิ่มนะ หาซื้อได้แล้ว อุ๊ย จริงเหรอ <laughs> ดีใจ <laughs> ขอบคุณค่ะ คือเหนื่อยมาก แค่สามชั่วโมง มีเวลาให้เราเก็บของไหมเนี่ย
แต่เหมือนป้านะ
หนูว่า 3 ชั่วโมงเก็บอะไรไม่ทันอะดูเป็นหนูหนูก็
สวัสดีครับ
แบบห่วงเยอะไปหมดตู้เย็นเอยใดอะไรอย่างเงี้ยคงแบบไม่
สวัสดีครับเมืองมูลนี่คือใครอ่ะป้าปะ
ฮะ
ได้เก็บอะไรเลย
นัทวุฒิเมืองมูล
ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ไหน
คุณนิวยังไงเราก็ต้องดูแลร่างกายทั้งใจแล้วก็กายให้ดีก่อนค่ะ
อันนี้ป้าหรือว่า
ของเดี๋ยวของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้ค่ะ สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
ป้าเนาะ เมืองมูลเนี่ย
เดี๋ยวหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าอ่างทองจะเป็นไง
อ๋อ น้องอะไรนะ น้องที่มาวันแรกของสัปดาห์นี้
ป้า
เมตรกว่าใน3ชั้น โอ
ใช่
ที่เป็นผู้
้
ใช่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 
ชาย
สู้ๆนะคะพี
หน้าตาเนาะไม่ใช่ห่น้าพระเอกใช่ไหม
สู้ๆนะคะพี่
ไม่ใช่
เจ้านนท์สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
เออ
เพราะนี่เขาเมืองเหมือนกันเขาเมืองคำ
อันนี้พี่เขามาแล้วนะคะ
คุณคำคืออะไร
เมืองคำนามสกุลไง
นี่นะคะ
อันนี้ก็เมืองมูล
โอ้
เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะคะ วันนี้มาคุยกับทุกคนเพราะว่าคิดถึงอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณคุณแซดด้วยนะคะสำหรับของขวัญรอเลย รอวันอาทิตย์นี้จะได้เจอทุกคนแล้วค่ะ หนูมีโชว์พิเศษให้ด้วย เตรียมกล้องกันมาเยอะๆนะคะ เตรียมเมม เอาเป็นโทรศัพท์ได้แต่ว่าเตรียมเมมมาเยอะนะคะ เพราะว่าหนูแบบโชว์เยอะมาก
อ๋อ
วันนี้กินอะไรยังคะ
อ๋อ ไปลอนดอนได้ไม่ชนไม่ชนถามแล้ว
ยังเลยค่ะ อุ๊ยวันนี้เหรอเหมือนจะกินแล้วเลย
อะไรนะมอสตั๋ว เออซื้อแล้ว
วันนี้กินไข่ต้ม
ซื้อตอนแรกเราคิดว่าไม่ได้ซื้อใช่ไหมคิดว่าที่นู่นไม่ซื้อให้
แล้วก็กิน
แต่ที่บ้านเนี่ยเรา
ข้าวมันไก่แต่ว่าไม่กินข้าว
ซื้อแล้ว
แล้วก็ไม่เอาหนัง
แล้วเราก็
แล้วก็กินตับไก่ด้วย
คิดว่าชิวๆเพราะมันยังไม่ถึงไง ซื้อแล้วแต่ว่าไม่ชนชนวันเดียวชนวันที่25แต่ไม่ใช่โชว์การแสดงนะโชว์ซ้อม
<laughs> ไปละ สู้ๆครับ
แต่นอกนั้นก็มาได้หมดมกราค่ะแม่
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะ
มกราก็ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าทั้ง5 วันแต่นอกนั้นอะเต้นเช้าถึงเที่ยงคืนนั้นเลยเพราะว่าทำเต้นไม่ได้ไม่ได้ อาย
ไปค่ะไปละ
ไม่อายไม่เอา
ไปแล้วนะ